สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกันอีกครั้งใน Money Style นะคะกับสไตล์การออมการลงทุนของบุคคลต้นแบบค่ะ และในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมวรรณหรือบลจ.วรรณนั่นเองนะคะ คุณมนรัฐ ผดุงสิทธิ์จะมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในเรื่องของการออมและจัดการเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณมนรัฐคะตอนนี้ยังถือเป็น MD ใหม่ป้ายแดงของบลจ.วรรณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อยู่มา ห้า เดือนนะครับ ที่บลจ.วรรณก็เป็นตำแหน่ง
ค่ะ
MD ครั้งแรกก็
ค่ะ
มีหลายอย่างที่เราต้องปรับตัวนะฮะ
ค่ะ
อาจจะพูดได้ว่าเรียนรู้ก็ได้นะครับ แล้วก็แต่มีอีกหลายอย่างที่เราก็นำสิ่งที่เราเคยทำงานมา แล้วก็เฉพาะเจาะจงบางอย่างที่เรามีความถนัดก็นำมาใช้นะครับแล้วก็แน่นอนครับก็ต้องมีเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมกันบ้างนะฮะหรือเปลี่ยนแปลงสไตล์การทำงานให้เข้ากันบ้างนะครับก็น่าจะเป็นทำนองนั้นฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าจะให้คำจำกัดความผู้บริหารในสไตล์ของคุณมนรัฐเนี่ยจะให้คำจำกัดความตัวเองว่าอย่างไรคะ
ผมคิดว่าในแง่ของผู้บริหารคนทำงานรุ่นปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่ลง detail แต่สมัยนี้ผมคิดว่าถ้าไม่ลง detail ไม่ได้ นะฮะเพราะจะทำให้เราตามภาวะตลาดไม่ทัน
ค่ะ
ตามการแข่งขันไม่ทันแล้วแก้ไขปัญหาที่สำคัญที่สุดคือแก้ไขปัญหาไม่ทัน นะครับเพราะฉะนั้นความหมายของผมผู้บริหารปัจจุบันคือต้องลง
ค่ะ
detail พอสมควร
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องรู้รายละเอียดพอสมควรครับ
ค่ะแล้วคุณมนรัฐมองในเรื่องการบริหารเงินให้กับลูกค้าเนี่ยค่ะที่เขาเข้ามาซื้อกองทุนของเราตรงนี้มีความท้าทายในการบริหารยังไงบ้างอะคะ
ครับ อ๋อแน่นอนครับคือเงินของลูกค้าเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วกลายเป็นว่ามีความสำคัญมากกว่าเรานะฮะเพราะว่าถ้ามีอะไรปั๊บนี่คือเงินของเราเรายังเฉยๆได้แต่เงินของลูกค้าเนี่ยคือมันพูดถึงชื่อเสียงด้วยของบลจ.นะครับแล้วก็ชื่อเสียงส่วนตัวเราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่จะทำงานให้กับลูกค้าเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันต้องมากกว่ามากกว่าเงินของตัวเองการบริหารนะฮะใส่ใจมากกว่าเงินของตัวเองแล้วก็ต้องคำนึงถึงหลักวิชามากเหมือนกันนะครับขณะเดียวกันก็ต้องนึกถึงจิตใจเขาจิตใจเราด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะและอย่างนี้พอบริหารเงินให้กับคนอื่นเยอะๆแล้วสไตล์การลงทุนของตัวเองการออมของตัวเองนี่เป็นยังไงอะคะ
ครับเนื่องเนื่องจากว่าเวลาส่วนใหญ่เราก็ต้องใช้กับคนอื่นใช่ไหมฮะหมาย
ค่ะ
ใช้ใช้กับลูกค้านะฮะหรือใช้กับ portfolio พอสมควรนะฮะ portfolio ของลูกค้านั่นก็หมายความว่าสไตล์การลงทุนส่วนตัวของเราเนี่ยมันก็ต้องมีการจัดสรรไว้แน่นอนนะฮะจะได้ไม่วันๆต้องรีบกลับไปดูนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วของผมจะลงตราสารหนี้ตกประมาณสักตราสารหนี้แล้ว money market นะฮะ
ค่ะ
อันนั้นเป็นอันดับแรกนะครับอันดับที่สองก็เป็นพวกอสังหาริมทรัพย์บางที่นะครับก็
อื มค่ะ
ก็มีบ้างเหมือนกันนะฮะก็เหมือนกับล็อกเงินตัวเองเอาไว้ไม่ให้เอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับก็หมายถึงผมหมายถึงอสังหาริมทรัพย์ประเภทคอนโดบางอย่างนะฮะที่
ค่ะ ค่ะ
liquidity ค่อนข้างดีนะครับ อันที่สามก็มาถึงตราสารหุ้นละนะครับตราสารหุ้นเองเนี่ยส่วนตัวผมก็มีลงประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินนะครับก็ราวๆเนี้ยมาตลอดนะครับส่วนอื่นๆก็กองทุนอื่นๆก็ไม่ค่อยมีแล้วฮะส่วนใหญ่จะเป็นกองทุนหุ้นแล้วก็หุ้นอาจจะเป็น
ค่ะ
เอฟ ไอ เอฟ บางอันครับผมครับ
อืมค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้มีการแบ่งสัดส่วนพอได้เงินมาหนึ่งก้อนแล้วใช่ไหมคะมีการแบ่งสัดส่วนอย่างไรไปลงทุนในประเภทต่างๆนะคะ
ครับ ครับจริงๆแล้วถ้าให้ดีนะฮะมีวินัยจริงๆคือทันทีที่ได้รับเงินเดือนปั๊บคือต้องแบ่งเลย นะครับเพราะไม่อย่างนั้นคือถ้าเวลาผ่านไปปั๊บกลายเป็นว่าความจำเป็นอย่างอื่นเข้ามาแย่งในส่วนที่ออมไปเพราะฉะนั้นทำทางที่ดีเนี่ยทันทีที่รับเงินเดือนปั๊บแยกเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เช่นตราสารหนี้ส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็ตราสารทุนส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็แน่นอนฮะต้องมีผ่อนคือผมเองผมก็ผ่อนนะฮะอย่างคอนโดผมก็ผ่อนนะฮะก็เป็นแถวอย่างหัวหินหรืออะไรนะก็ก็คิดว่ามันมี
ค่ะ
valuation ที่น่าจะ น่าจะไปได้อีกนะครับครับ
ค่ะ คุณมนรัฐคะอยากให้แบ่งปันประสบการณ์สำหรับผู้ที่กำลังจะเริ่มออมเขาต้องเริ่มต้นอย่างไรบ้างอะคะ
ครับผมคิดว่านะฮะการอย่างเช่นเงินเดือนเราเริ่มต้นสมมติเริ่มต้นทำงานแล้วกันฮะตกประมาณสักหมื่นกว่าบาทก่อนนะฮะเราควรจะต้องจัดสรรก่อนว่าความจำเป็นที่เราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่ส่วนหนึ่งก่อนแน่ๆนะฮะเพราะเราเริ่มต้นอย่างนั้นคือชีวิตประจำวันมาก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และการออมเนี่ยจะต้องไม่หักโหมจนเกินไปเพราะไม่งั้นเราทำไม่ได้แน่แน่นอนเดือน สองสาม เดือนแรกอาจจะทำได้แต่เดือนหลังๆเนี่ยทำไม่ได้ละ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นลองคิดแล้วก็จัดมาเป็นบัญชีของตัวเอง
อื
นะวิธีที่สำคัญคือจัดมาเป็นบัญชีก่อนแล้วก็แบ่งให้
ม
ดูความเหมาะสมแต่ละอย่างแล้วคิดยาวๆนะครับอาจจะมีผมคิดว่านะฮะแนะนำอย่างมากคือสำหรับวัยทำงานเริ่มต้นนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเงินออมผมว่าหรูแล้วฮะใช้ได้แล้วฮะครับ
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์การออมการลงทุนของบุคคลต้นแบบใน Money Style นะคะ แบ่งสัดส่วนการออมให้เหมาะสมและที่สำคัญตัวเองต้องไม่เดือดร้อนด้วยนะคะสำหรับบุคคลต้นแบบในครั้งหน้าจะเป็นใครติดตามกันได้ วันนี้ดิฉันสาวิตรีแก้วมณีและคุณมนรัฐ ผดุงสิทธิ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ